ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับ วันนี้นะครับผมมีเหรียญอาจารย์ตื้อนะครับ จังหวัดเชียงใหม่มาให้ชมกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นสอง วิธีการสังเกตนะครับ รุ่นสองเนี่ยผมรุ่นแรกอาจจะมีประคำห้อยนะครับ ตรงตรงช่วงคอเนี่ยแต่ถ้าเป็นรุ่นสองเนี่ยจะไม่ได้ห้อยนะครับ รุ่นแรกกับรุ่นหลังๆก็จะลักษณะคล้ายกันนะครับ มีประคำห้อยรุ่นสองเนี่ยจะชัดเจนเลยนะครับ ไม่มีประคำ แล้วเท่าที่พบนะครับ เหรียญรุ่นสองเนี่ยผมเจอเนื้อฝาบาท ไกลทองนะครับ แล้วก็เจอ เจอเนื้อปากก้านะครับ ยังไม่ไม่ไม่เคยเจอเนื้ออื่นนะครับ แต่อาจจะมีนะครับ เพราะตัวผมไม่ได้ไม่ได้แบบไปเจออะไรเยอะนะครับ ดูด้วยรูปทรงนะครับ ด้านหน้าเนี่ยแกะค่อนข้างสวยเลยด้วยขนาดนะครับ เขียนว่าพระอาจารย์ตื้อ เชียงใหม่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวยันนะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีไม่เกิน สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ หลวงหลวงปู่ตื้อนี่เป็นพระที่ได้รับความนิยมแทบแทบทุกรุ่นเลยนะครับ จริงๆอ่ะเรียกว่าทุกทุกรุ่นเลยก็ได้เนาะ เพราะว่า อย่างรุ่นบวยๆอะไรเงี้ยก็มีราคานะครับ มีแบบแต่ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ เป็นพระที่น่าสะสมนะครับ รูปแบบอะไรเงี้ยทำแกะมาสวยมากเลย เหรียญนี้นะครับทำมาค่อนข้างบางนะครับ นี่บาง อันนี้ ขนาดพระไม่ได้ใช้นะครับ ยังเหรียญค่อนข้างบางเลย ถ้าพลิกมาด้านหลังนะครับ เราตะแคงดูอ่ะมันจะเห็นคล้ายๆเหมือนลักษณะเป็นเนื้อไหลนะครับ ด้านหลังเนี่ย แต่ถ้ามองอย่างนี้จะจะมองยากนะครับ เพราะโดนแสงหลอดไฟด้วย ไม่ดูโดยรวมเนาะ ให้ดูรอบๆเลย น่ารักนะครับ เหรียญนี้น่ารัก น่ารักจริงๆ ดูรอยตัด ดูจำรอยตัดไปด้วยนะครับ พอดีผมไม่ใช้กล้องตัวเองส่องไม่ได้นะครับ ไม่ถนัด ฝั่งข้างข้างแขนนะครับเนี่ยจะเป็นเส้นหนึ่งลึกๆเลย มีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ ถ้าถ้ารอยขีดตรงเนี้ยข้างๆฝั่งนี้นะครับ มีเหมือนกันทุกเหรียญเนาะ นี่ ราคาเล่นหานะครับ ก็ ผมจะบอกไงดีอะราคาเล่นหา อ่า ตัวผมละกันนะ ตัวตัวผมละกัน ตัวผมก็อย่างเงี้ย ผมก็ปล่อยพันกว่าบาทนะ แต่ว่าพี่ๆบางท่านปล่อยได้ สองพัน กว่าถึงเกือบเกือบ สามพัน ก็มีนะครับ แต่ว่าตัวผมเองอะผมไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยในราคาแพงนะครับ ส่วนมากก็จะแบ่งให้ พี่ๆนักเล่นไปนะครับ เหรียญนี้ผมก็กำลังจะแบ่งนะครับ ก็เลยเอามาถ่ายคลิปก่อน จริงๆเหรียญนี้ผมเก็บไว้นานแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องใช้เงินเราก็ ก็ต้องขอนิมนต์หลวงพ่อไปก่อนนะครับ พอดีเราต้องใช้ใช้เงินเนาะ ผมก็ซื้อกำไรนะครับ ซื้อตอนที่แบบราคาไม่ไม่ไม่ได้แพงแล้วแบบ มันอยู่นอกนอกนอกพื้นที่ที่เขาเล่นกันด้วยครับ เราก็เลยได้มาไม่แพงด้วย ก็ถือว่า ได้ค่าเก็บหน่อยด้วยนะครับ ไม่ได้เยอะนะกำไรผมก็ไม่ได้เยอะนะครับ ถือว่าแต่ถือว่าได้นะครับ นี่เอาไว้แบบเป็นความรู้นะครับ พี่ๆเพื่อนเผื่อไปเจอที่ไหนหรือเผื่อที่บ้านมีนะครับ อย่างนี้ก็เป็นพันนะครับพันกว่าบาท ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับได้เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ผมเป็นช่อง เป็นช่องใหม่นะครับ เป็นช่องที่แบบตัวผมเองอ่ะไม่ได้มีความรู้อะไรมากนะครับ ที่ผมทำช่องเนี่ยเพียงแต่อยาก มาแนะนำความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะคือตัวผมเองอ่ะก็ความรู้น้อยจริงๆนะครับ เพียงแต่ว่าผมก็มีเจตนาที่อยากจะมาแบ่งปันนะครับ เล็กๆน้อยๆบางทีอาจจะแบบแนะนำราคาแนะนำอะไรได้นิดหน่อยนะครับ ยังไงดูแล้วฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เวลาผม ลงคลิปไปเวลาผมทำ YouTube นะครับ เห็นคนเข้ามาติดตามอะไรเงี้ย ตัวผมเองนะผมมีแรงบันดาลใจในการทำต่อนะครับ ยังไงฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ